สวัสดีครับ ช่างแล็กนะครับ คลิปนี้นะครับผมซ่อมบอร์ดจีนนะครับ ตัวนี้นะจากน่าจะจากปทุมไม่ก็ชลบุรีนะครับ ตัวนี้นะครับลูกค้าเคยส่งซ่อมมาแล้วนะครับผม test ให้แล้วใช้งานได้ปกติ เอากลับไปต่อเข้าระบบนะครับปรากฏว่านะเครื่องช็อตเครื่องพังอีกนะครับ ก็เลยนะครับสงสัยว่าเป็นที่อะไรนะลูกค้าสั่งบอร์ดมาอีกตัวนึงนะครับรุ่นเดียวกันเลย สั่งบอร์ดรุ่นที่มีหน้าจอมานะครับ แต่จอใหม่นะครับก็มาพร้อมกับคู่กับหน้าจอใหม่นะครับแต่ตอนลูกค้าเอาไปใส่นะครับหน้าจอของมันที่ติดมากับตัวมัน ไม่ได้ใส่เอาไปใส่กับจอตัวนี้ซึ่งเป็นจอเดิมของเจ้าตัวนี้ที่มันมีปัญหา ปรากฏว่านะครับ บอร์ดที่ผมซ่อมไปเอาไปต่อใช้งานไม่ได้นะครับบอกว่าเสียอาการเดิมภาคจ่ายไฟเสียนะครับ ก็เลยนะครับสั่งบอร์ดใหม่มาอย่างที่บอก เอาไปต่อเข้ากับจอนี้ซึ่งเป็นของตัวนี้ปรากฏว่าบอร์ดตัวนี้เสียอีกนะครับช็อตหนักเลยภาคจ่ายไฟนะครับไดโอดกระจุยกระจายนะครับตอนนี้ก็ยังซ่อมไม่จบนะแค่ภาคจ่ายไฟ สรุปนะครับมันเป็นที่จอนะ สรุปมันเป็นที่จอไม่รู้ว่าไปช็อตอีท่าไหนนะครับจอช็อตทำให้ภาคจ่ายไฟเสียนะครับ ซึ่งนะลูกค้าก็ส่งมาซ่อมตัวนี้เอาไว้ก่อน นะ ตัวนี้ผมซ่อมภาคจ่ายไฟเสร็จแล้วนะ ลูกค้าบอกว่าต่อเข้าได้นะครับเบรกเกอร์แบตไม่ทิปนะครับ MOSFET ไม่น่าจะช็อตนะครับน่าจะเสียแค่ภาคจ่ายไฟทีนี้ มาดูกันนะครับว่า MOSFET ช็อตไหมนะครับก็ยังไม่ทำอะไรในส่วนของ MOSFET หรือ IGBT ยังอยู่เหมือนเดิม นะครับผมไม่ได้ทำอะไรนะภาคจ่ายไฟซ่อมไปแล้วนะเดี๋ยวผมจะจ่ายไฟเข้าให้ดูนะครับ48 โวลต์นะครับ ฟึบ เปิดเครื่อง ฟึบ นะ ภาคจ่ายไฟติดแล้วนะผมซ่อมไปแล้วนะ ภาคจ่ายไฟ ตอนแรกก็คือไม่ติดเลย นี่นะ นี่นะจอติดปกตินะครับนะแต่ผมยังไม่ใส่ EGS นะครับยังไม่ใส่บอร์ด EGS ผมเช็คแล้วบอร์ด EGS ที่มาเบื้องต้นผมเช็คแล้วไม่เสียบอร์ด EGS แต่ตัวที่เสียนะครับเดี๋ยวมาเช็คให้ดูกันจะไปเลยแบบไม่ตัดต่อนะครับ นะช็อตนี้นะจะไม่ตัดต่อ เดี๋ยว มิเตอร์อยู่ไส นี่นะครับ ลูกค้าบอกว่าต่อแบตเข้านะครับแค่เปิดเครื่องไม่ติด นะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ตั้งย่านวัดไดโอดนะครับ IGBT จะช็อตไหมนะ วัดกันไปรายชุดเลยนี่มันจะเป็นชุดนะครับนี่เห็นไหม ชุด1ชุด2ชุด3ชุด4นะครับ วัดชุดละตัว2ตัวก็รู้เรื่องแล้วนะครับนี่เห็นไหม ค่าเยอะนะสลับข้าง ปึ๊บขึ้นค่าก็เยอะอยู่แต่ก็น้อยกว่าเมื่อกี้นะ ค่ามันจะไม่เท่ากันนะครับนี่มันจะมีความแตกต่างกันบ้างนะชุดแรกผ่านไปชุดที่2ซึ่งก็คือชุดนี้นะครับไล่ขามา นี่ อยู่นี่ เห็นไหม นะครับ เห็นอะไรไหม สลับด้าน เห็นไหมครับ 0.008 นะครับไอ้ฝั่งที่ดีอยู่ ค่ามันจะได้นี่เห็นไหมค่ามันจะสูง 0.7.8.9 ถึง 1.0 นะครับนี่แล้วมาดูฝั่งนี้ เห็นไหม 0.009 นะครับ IGBT ช็อตนะไม่ใช่ไม่ช็อตแต่ต่อไฟเข้าเลี้ยงได้นะครับต่อไฟเข้าได้ระบบภาคจ่ายไฟทำงานนะ ก็เลยจะทำให้ดูกันซะหน่อยนะครับ IGBT ช็อต มันไม่ใช่จะระเบิดให้เห็นเสมอไปนะครับ เห็นไหมสภาพมันยังดีๆอยู่เลยเนี่ยนะ เห็นไหมนะครับ ก็เลยทำให้คลิปนี้นะครับจะมาทำให้ลูกค้าดูนะครับว่า มันช็อตจริงไหมนะครับยังดูดีอยู่เลยนะครับลูกค้าบางคน เห็นส่งงานมาซ่อมบอกว่า IGBT ไม่น่าจะเสียนะครับ ยังดูดีอยู่เลยไม่เห็นรอยระเบิดนี่เห็นไหม ช็อตนะครับนะ ขา1กับขา3นี่วัดผิด นี่ ขา1กับขา3เห็นไหมช็อตนะ อย่างนี้เดี๋ยวหาว่า หมกเม็ดนะครับ เดี๋ยวนี่จะจับขาตรงนี้ให้เลย เห็นไหมครับ ดูที่ค่ามิเตอร์นะ จิ้มวัดตรงนี้เลย เห็นไหม 0.00 เลย นะครับ ทีนี้ชุดนี้น่าจะมีปัญหาอยู่ ซึ่งมันขนานกันอยู่อาจจะไม่ได้เสียทุกตัวแต่มีเสียแน่นะครับ ทีนี้มาฝั่งนี้ ฝั่งตรงข้ามกันขา1กับขา3 0.09 0.9 ไม่น่าจะเสียนะ ค่าเยอะๆแบบนี้ไม่เสียนะครับทีนี้ชุดนี้ไม่เสีย มาวัดอีกชุดนี้ เห็นไหม ชุดนี้ก็ไม่เสียนะครับสรุปนะ มีอยู่จุดหนึ่งที่มีปัญหานะครับที่เราต้องตรวจสอบนะ จุดนี้ก็ไม่เสียนะครับนะ มาวัดอีกทีหนึ่งนะฝั่งนี้แตะเหมือนกัน นะครับสังเกตค่าที่มิเตอร์นะค่ามันจะค่อนข้างเยอะนะครับแต่มาดูค่าฝั่งนี้ที่มันมีปัญหา นี่เห็นไหม แค่นี้ก็รู้แล้วนะครับว่าเสียหรือไม่เสียนะช็อตแน่นอนแบบนี้อยู่ที่ว่าช็อตกี่ตัว ทีนี้เดี๋ยวผมจะบอกเทคนิคนะครับไม่ใช่เทคนิคหรอกเรียกว่า ทริคเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับIGBT มันขนานกันอยู่นะทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันช็อตกี่ตัวบางทีอาจจะไม่ช็อตทั้งหมดนะครับให้เรามาเปรียบเทียบค่านะ ผมจะเปรียบเทียบให้ดู วัดตัวที่ 1 0.008 นะตัวที่ 2 0.008 เท่ากันตัวที่ 3 0.008 เท่ากันเลย 0.001 อุ้ยอันนี้น้อยนะ 0.001 0.008 สลับด้านอีกที ค่าจะเป็นยังไงนะ สังเกตที่มิเตอร์นะครับนะวัดขา 1 กับขา 3 0.008 0.008 นะครับ 0.008 0.001 เห็นไหม มันจะมีตัวเนี้ยที่ค่าน้อยที่สุดกับตัวนี้ 0.001 และอันนี้ก็เป็น 0.009 008 นะสรุป เท่าที่วัดมานะครับ นะ นี่มันจะทำงาน ร่วมกันอยู่ 6 ตัว 1 2 3 4 5 6 นับจากตัวนี้นะครับมา 6 ตัวนะครับฝั่งนี้ก็เป็นอีกซีกหนึ่ง 6 ตัวเหมือนกัน ซีกที่มีปัญหาคือซีกนี้นะครับซึ่ง วัดไปเมื่อกี้นะครับค่าที่ได้น้อยที่สุดคือ 2 ตัวนี้ เห็นไหม พวกนั้นมันค่าได้ 0.008 แต่อันนี้มันแทบจะเป็น0เลย 0.001 2 ตัวนี้ ก็ให้สันนิษฐานว่า 2 ตัวนี้เสียไว้ก่อนนะครับ แต่พวกที่เหลือเอาไว้เป็นผู้ต้องสงสัยนะครับอันนี้ผู้ต้องสงสัย ลำดับที่ 1 คือ 2 ตัวนี้ค่ามันน้อยที่สุดก็ให้สงสัย 2 ตัวนี้ไว้ก่อน เดี๋ยวจะถอดนะครับเอาแบบ ไม่ตัดต่อนะครับ เดี๋ยวจะหาว่า ใช้เทคนิคในการถ่ายถลำนะโอเค ตัวไหนวะ นะครับ ลูกค้าชอบบอกว่าIGBT ที่ หน้าตายังดูดีอยู่มันอาจจะไม่ช็อตหรือเปล่านะ บางทีก็บอกว่า เห็นตัวแถวๆนี้ระเบิดหมดเลยฝั่งนี้ไม่ระเบิดก็แสดงว่าฝั่งนี้ไม่เสียเห็นไหม ตัวหน้าตามันยังดูดีอยู่เลยแต่มันตายเงียบนะครับ นะเดี๋ยวช็อตจริงไหมมาดูกัน อยู่ในเฟรมกล้องไหมนะครับ ผมจะด้นสดไม่ตัดต่อนะครับ ไม่พักวิดีโอเลยเอาแบบสดๆ เอาอะไรล่ะลูก เสียเวลาดูหน่อยนะครับ คลิปนี้จะไม่ตัดต่อนะ จะถอดออกมาวัดให้ดูว่าเสียจริงไหม นะครับแล้วเมื่อถอด2ตัวนี้ออกมาผู้ต้องสงสัย แล้วที่เหลือประมาณ4ตัว ค่ามันจะยังเหมือนเดิมอยู่ไหมหรือจะมีการเปลี่ยนแปลง นะ ที่ดูดตะกั่วรู้สึกจะ ใกล้จะมรณภาพแล้วนะครับ ไม่กอวิดีโอไม่ตัดต่อทั้งนั้นทั้งสิ้นนะครับ จะให้ชมแบบ เรียลไทม์กันไปเลยนะครับ โอเค พวกนี้ยังอยู่นะครับยังไม่ได้หายไปไหน เดี๋ยวดูเฟรมกล้องก่อนนี่ตรงนี้ ทีนี้เอาเจ้าตัวนี้มา มิเตอร์นะครับ จะวัดให้ดู ถนัดซ้าย ขออภัยนะครับโอเคจะวัดให้ดูขา1ขา3เห็นไหม 0.001 นะครับสลับด้าน เห็นไหมเหมือนเดิมนะขา2ขา3 0.0 00 เลยนะมันช็อตถึงกันทุกขาเลยนะครับถ้าแบบนี้นะครับไม่ช็อตก็ไม่รู้จะว่ายังไง นะนี่เห็นไหม ยังไม่ชัวร์ยังไม่สะใจบางคนดูค่าไม่เป็นเอาตั้งย่านที่มีเสียงเลยนะเห็นไหมแตะกันมีเสียงไม่รู้จะได้ยินไหมนะครับ แตะกันมีเสียงนะ เรามาลองแตะกันดู นะครับ เห็นไหม สลับ ก็ยังติด สรุปนะครับมันถึงกันทุกขาเลยนะครับ แบบนี้ช็อตแน่ๆนะ โดยปกติแล้วนะครับตัวที่ดีๆเดี๋ยวเอาตัว ใหม่ๆมา วัดเปรียบเทียบให้ชมกัน นะครับ เดี๋ยวดูเบอร์ก่อน นี่เห็นไหม HY 4008นะครับเบอร์ยอดฮิตเบอร์ตรงนะเบอร์เดียวกัน ทีนี้จะมาวัดให้ดูตั้งค่า ย่านวัดไดโอดนะ ทีนี้แตะขา1กับขา3เห็นไหมไม่มีอะไรเกิดขึ้นสลับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเห็นไหมค่ามันจะไม่ขึ้น ทีนี้ขา2ขา3เห็นไหมขึ้น 0.2 จำเลขนี้ไว้ก่อน สลับด้าน เห็นไหมค่ามันจะเยอะไม่เท่ากันนะครับ มันจะต้องมีการ trig on trig off นะเห็นไหมค่าไม่ขึ้นแล้ว ค่าขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนะครับ trig on นี่เห็นไหม มันจะ trig on trig off ได้นะครับ ถ้ามัน off อยู่นะค่ามันจะขึ้นข้าง ไม่ขึ้นข้างมันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงแบบนี้เห็นไหม ไม่ใช่ขึ้นเรียงกันทุกขาแบบนั้นเลยอันนั้นเสียนะครับเรียบร้อยนะครับมรณภาพนะทีนี้ เมื่อเราเมื่อกี้บอกแล้วสันนิษฐานไว้ก่อนว่าผู้ต้องสงสัยอันดับที่1คือ2ตัวนี้นะครับ ซึ่งมันก็เสียจริงๆนะครับเรียบร้อยนะ ทีนี้ แล้วจำนวนที่เหลือล่ะเป็นยังไงเสียไหมนะครับก็มาวัดซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับ นะ โอเคทีนี้วัดซ้ำจุดเดิม ก่อนหน้านี้มันเป็น 0.008 นะขา1ขา3เหมือนเดิม เห็นไหม ค่ามันเปลี่ยนไปแล้วนะสลับด้าน นี่เห็นไหมครับ นะทุกตัวเลย มันไม่เสียนะครับนะเอา ขาเอานี่ เห็นไหมครับ สลับด้าน โอ้ยจับขาผิดนี่ เห็นไหม ตอนแรกมันขึ้น 0.008 เลยนะครับตอนแรกเข้าใจอาจจะเข้าใจว่าช็อตทุกตัวแต่ไม่ใช่มันขนานกันอยู่สรุปก็คือช็อต2ตัวนี้นะครับที่เหลือ4ตัว นะครับยังสุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่ยังดีอยู่นะครับก็2ตัวนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ นะ ส่งเมมเผาได้เลยนะครับ โอเคนะครับ นี่ก็เป็นการ ทำให้ดูว่านะครับไม่ว่ามันจะหน้าตาดีสักแค่ไหนนะครับไม่ว่าจะไม่เห็นรอยระเบิดนะครับไม่ใช่ว่ามันจะไม่เสียนะครับอาการนี้คือตายเงียบนะครับช็อตภายในไม่ได้ช็อตจากโหลดไม่ได้ช็อตจากอาการ หนักนะครับช็อตจากภาค control นะครับอาจจะเป็น ชุดบอร์ด EGS สั่งงานผิดพลาดหรือชุดไดผิดพลาดนะครับเมื่อมันช็อตแบบนี้เราก็ต้องตรวจสอบภาคไดให้ดีอาขา gate นะครับรวมถึงบอร์ด EGS ชุดควบคุมนะครับ เจ้าตัวนี้เสียมาจาก หน้าจอสั่งงานผิดพลาดซึ่ง ก็ไม่แน่ชัดอีกเหมือนกันว่าหน้าจอมันทำให้ IGBT ช็อตได้ยังไงนะครับก็งงอยู่ นะแต่ก็ต้องไปสืบสวนกันต่อไปว่า EGS มีส่วนร่วมกระทำความผิดในครั้งนี้ไหมนะครับต้องสืบจาก EGS ด้วยนะว่าปกติไหมซึ่งอย่างที่บอกผมสืบไปแล้ว EGS ไม่เสีย นะครับ MOSFET ตายเงียบตายเองไม่รู้ตายได้ยังไง นะครับ ของแท้นะตัวนี้นะไม่แน่ใจว่าเป็นของที่ผมเปลี่ยนไปหรือเปล่านะ ตัวละ เอาเรื่องนะครับราคาเอาเรื่องถ้าของแท้ นะครับ ก็นะครับคลิปนี้ก็นะพิสูจน์กันให้เห็นจะไปแล้วแบบไม่ตัดต่อนะครับ นะก็16 นาทีนะครับหวังว่าจะมีคนดูจบมาถึงจุดนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับใครที่ดู ช่องผมอยู่ติดตามกันมาตลอดนะครับก็ขอบคุณมากนะครับส่วนใครที่ แอบดูอยู่นะครับแล้ว ไม่อยากเปิดเผยตัวอย่างน้อยนะครับกดติดตามนะครับหรือกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ